มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างครับลาโลมาครับ
ค่ะก็ <laughs> ก็มายินดีกับเพื่อนค่ะใช่ก็มากับแก๊งๆเลยก็เนี่ยเดี๋ยวพี่พี่ไม้มาหรือยังคะพี่ไม้ยัง
เออ
มายัง
มาแล้วนะ
อ๋อจริงเหรอยังไม่เจออ๋อยังมาไม่เจอแต่ว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแก๊งๆกำลังมาที่ยังไม่เจอเพื่อนเลยมาถึงปุ๊บมาตรงนี้ก่อนเลย
อ๋อ เออ เออ
ใช่ค่ะ
เออ เราได้ไปลองทองลอง test กลิ่นแบบน้ำหอมอะไรหรือยังของลาโลมา
โอ้จริงๆยังเลยแต่ว่าเนี่ยวันเนี้ยก็คือคิดว่าจะมาแบบอุดหนุนค่ะแล้วก็เชื่อว่าเพื่อนเราคือแบบ taste ดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆครั้งก็ให้เพื่อนๆแนะนำเนี่ยแหละ
เออ เออที่จริงเรามีกลิ่นอะไรน้ำหอมที่เป็นแบบว่าชื่นชอบอะไรอย่างนี้ไหม
จริงมุกก็จะชอบเป็นแนวแบบ
แบบแบบไหน
หวานหวานแต่ว่าเป็นเป็นยูนิเซ็กแบบนี้ก็ดี
หวานหวาน เออ
คือมันก็จะได้แบบไม่หวานจนแบบเลี่ยนจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณเนี้ยก็คือกำลังดี
ตรงกลางครับ เออ เอออ่ะให้ฝากหน่อยสำหรับแบรนด์น้ำหอมของเพื่อนเนาะลาโลมาค่ะหมู
ค่ะก็ฝาก LALOMA ด้วยนะคะก็แบรนด์ของเพื่อนเรานะคะยังไงก็อุดหนุนกันหน่อยคืองานวันนี้แบบยิ่งใหญ่มากรู้สึกแบบภาคภูมิใจในตัวเพื่อนมากเพราะว่าคือตอนแรกอะก็คิดว่าแบบเป็นเปิดตัวแบบ
เออลาโลมา เออ
shelf เล็กๆอะไรเงี้ยตอนนี้คือแบบอลังการมากค่ะก็
เออ
ปังปังรวยๆค่ะ
เออจ้ะอ่ะเหมือนแบบสวยสดใสออร่ามากเลยช่วงนี้ยังไงบ้างเอ่ยมุก
ไม่
มี
ไม่มีอะไรแต่งหน้าค่ะช่างหน้าช่างผมเก่ง
หรอ เออ
สไตลิสต์ดี
เออไม่ได้เป็นเพราะแบบหัวใจกระชุ่มกระชวยหรือเรามีแบบคนคุยหรืออะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีค่ะ
คือยังให้คำตอบเดิม
ยังอยู่เหมือนเดิมสมาคมคนโสดค่ะ
คนโสด
ตอนนี้แบบว่าเพื่อนโสดทุกคนเลยค่ะ
แก๊งใหญ่ขึ้นเลยอ่ะ
เออแกงใหญ่ขึ้นเลยเนาะ
แก๊งแก๊งแบบว่ารื่นเริงเป็นสมาคมยิ่งใหญ่
เออ
จะคงจะคงโสดแบบนี้แบบทั้งแก๊งเลยไหมเออนัดกันแบบ
อีกนานไหม
มันไม่ได้อยากนะ <laughs> มันไม่ได้นัดด้วยค่ะมันก็มันก็เป็นแล้วแต่
เออ
จะพูดว่าแล้วแต่โอกาสก็ไม่ใช่มันก็เป็นแล้ว
เออ มันเป็นจังหวะที่เข้ามา
มันเป็นจังหวะใช่ค่ะเป็นจังหวะที่แบบทุกคนแบบ เออมาโสดพร้อมกับเราอะไรอย่างเงี้ย
มันมีคนเข้ามาบ้างไหมคะ
เออ
มันก็มีคนมาจีบแหละค่ะแต่ว่ามันก็เราก็ เราอายุเยอะแล้วก็เลยต้องคิดเยอะ
เออ
ไม่สูงไหมหรอ
ก็
มันมันไม่ใช่สูงในแง่ของว่าแบบว่าต้องเอ้ยต้องรวยต้องหล่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะมันเป็นมันเป็นสูงในแง่ของว่าเข้าใจเราให้ได้มากๆเลย
อืม เออเออ
เรียกว่ามีทริปมีทริปสาวโสด
ส่วนมากที่ จะมีทริปสาวโสดมีไหม
ทีมสาว ทีมสาวโสดจะมีเรื่อยๆเลยค่ะ <laughs> หลังจากนี้ก็คงจะได้เจอแบบเพื่อนๆเยอะขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
เพราะตอนโสดอ่ะแล้วเวลาเข้ากลุ่มแล้วจับกลุ่มนั่งเมาส์กันอ่ะมาแบบรีวิวความโสดความดียังไงของแต่ละคนไหม
เรื่องอะไร
มันสบายตัวแล้วมันดียังไงในมุม
คือ อ๋อค่ะก็จริงๆ <laughs> จริงๆตอนอย่างตอนก่อนหน้าเนี้ยก็คือจะไม่ค่อยเจอกันเพราะว่าต่างคนนั้นมีแฟนคนนี้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเออแต่นะวันเนี้ยอาจจะไม่ได้มาคุยรีวิวเรื่องความโสดกันเท่าไหร่แต่ว่าก็เหมือนเหมือนมันสนิทสนิทมากอยู่แล้วแหละแต่ก็เหมือนสนิทมากขึ้นด้วยการเจอกันมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะติดแฟนเออ ตอนนี้เจอใครบ่อยสุดอะที่แบบ
เพื่อนเพื่อนเออ
ตอน คุยกันบ่อยสุดก็จะเป็นพิกเลตละค่ะเออพิกเลตกับแอปเปิลเนี่ยค่ะ
เออมาเจอใคร พิกเลตอ๋อ อืม
แล้วล่าสุดที่เห็นข่าวพิเศษที่เขาออกมา
ออกมาพูดไปแล้วเมื่อวานว่าไง
ใช่ ก็เมื่อวานมุกเพิ่งทักไปบอกไงว่าเมื่อวานมุกนั่งร้องไห้เลยอะแบบเห็น
เออ
เห็นวิดีโอแล้วก็เห็น เอ่อบทบทความที่แบบพิกเลตออกมาให้สัมภาษณ์ที่ที่พี่ไปเจอพิกเลตมาใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ให้กำลังใจพิกเลตยังไงบ้างคะ
จากพิกเลตมา
ก็จริงๆให้กำลังใจมาตลอดอยู่แล้วแหละแล้วก็พิกเลตก็ คือเขาเป็นคนแบบน่ารักแล้วก็อ่อนโยนอ่ะเขาก็เลยแบบ sensitive อะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
ก็เพื่อนๆก็แบบต้องคอยให้กำลังใจแล้วก็แบบคอยอยู่ข้างๆเขา
เออ
สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
แล้วตอนนี้เออเขาเขาดีขึ้นไหมเขา
เออ เขาก็ดีดีขึ้นค่ะดีขึ้นก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเรื่องพวกนี้เขาก็แบบ ก็ต้องใช้เวลา
คือด้วยการที่เขาคบกับปีเตอร์มาค่อนข้างนาน
นาน
เออมัน เราต้องให้กำลังใจแบบเข้าไปดูแลใกล้ชิดขนาดไหน
มีไหมถึงขนาด
อ๋อ
มันจะอาจจะเคว้งๆหน่อย
นั้นไหม
ไม่หรอกจริงๆจริงๆเขาก็ยังคุยกันอยู่นะแบบหมายถึงว่าหมายถึงพูดคุยเป็นแบบ
เออ
คนรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยก็คือยังไงก็เป็นคนที่สนิทกันมานาน
ก่อนที่เขาจะจบความสัมพันธ์เขามีมาปรึกษาเราก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆแบบเป็นเรื่องเขาสองคน
อ่า
เออเพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าพอแบบเขาตัดสินใจยังไงเขาก็มาบอกเราก่อนอะไรเงี้ยเพราะเราสนิทกัน
วินาทีเขามาบอกเราอย่างเงี้ยเราบอกไหมแบบเฮ้ยเสียดายอะไรอย่างเงี้ย
พูด
เอยก็แบบมันมันก็มีแหละค่ะว่าแบบรู้สึกแบบเออแบบน่าจะอยู่ด้วยกันต่อเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เป็นคนนอกอะพี่ก็ต้องให้เขาตัดสินใจ
หัว เออ
ก็คอยอยู่นะให้กำลังใจ
ก็เลยคอยเลี้ยงอยู่เนาะ
ให้กำลังใจใช่ตอนนี้ก็แบบ เอองานเข้าได้นะคะทุกคนเลยสวยทุกคนเลยนี่เพื่อนเพื่อนค่ะเออเพื่อน
เออ เออ
โสดสวย
เพื่อน สวยสวยทุกคนเลยนี่พิกเลตแอปเปิลนิชาเออ
สวยสวยจ้างงานได้ แอปเปิลนิชาเออ
สวยครบเลยค่ะ
เออ
อยากรู้ว่าเวลาแบบเวลาเราจะเจอกันเป็นกลุ่มอะ topic ที่เราคุยกันอะเราคุยกันเรื่องอะไรบ้างทุกวันเนี้ย
เมาส์มอยเรื่องอะไร
เออ
เมาท์มอยเหรอจะ
หรือไป
สมมุติว่ากับแก๊งแบบนิชาแอปเปิลก็จะคุยเรื่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าสิ้นปีเราจะต้องไปเที่ยวด้วยกันทุกปีอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
ก็จะเริ่ม plan แล้วว่าจะไปประเทศไหนดีอย่างเงี้ยค่ะส่วนแบบของพิกเลตจะคุยแบบ
เออ
สัพเพเหระ
อ๋อ
คุยทุกเรื่องเลย
ส่วนตัวเรื่องงานบ้างตอนนี้
โอเค มีอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะก็ตอนนี้ทำบริษัททำซีรีส์ค่ะเป็นของตัวเองแล้วค่ะชื่อ
ซีรีส์
เอฟ อาร์ ที Entertainment ค่ะก็เป็นบริษัทที่ทำทั้งซีรีส์ ต่างๆวายุรินะคะแล้วก็มีศิลปินในสังกัดด้วย ตอนนี้ก็มีเกือบเกือบยี่สิบคนแล้ว
เออ
มาในงานนี้ด้วย
อ๋อมีมาก็
แล้วซีรีส์เรา
คนดูแล
ซีรีส์เราไปถึงไหนแล้วอ่ะเพราะว่าทุ่มไปค่อนข้างแบบเยอะเลยแบบ
เออเริ่มได้ยังหรืออะไรยังเออตอนนี้โปรเจกต์เยอะมากมุก
ค่ะก็ ก็ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรื่องแรกค่ะ เรื่อง Rearrange ค่ะ ก็จะ on ช่วงเดือนสิงหาเดือนหน้านี้แล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แสดงก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นกับหน้าจอว่าแบบจะ
เออ พี่แปด
ลุ้นมาก
เป็นยังไง
เอ้ยเดี๋ยวขอแบบเดี๋ยวขอเอาน้องๆมาอยู่ตรงนี้นิดนึงได้
ได้เดี๋ยวตอนท้าย
เออเดี๋ยวตอนนี้เสิร์ตตอนนี้เสิร์ต
ไหมคะ พี่วินนี่เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเอาน้องๆมาแถวๆนี้
อ่า
เออ
เดี๋ยว
แล้ว
ขอบคุณค่ะฝากลูกด้วย
เออ
คือคือคือมัน
ค่ะ
ยี่สิบคน
เป็นไงเราเป็นอีก
เออ
อีกตำแหน่งหนึ่งเลยนะ
เอออีกตำแหน่งหนึ่งก็คือชีวิตก็คือวัยกำลังจะสามสิบก็เหมือนเริ่มต้นใหม่อีกแล้วค่ะ
เออ
ก็เหมือนแบบกลับไปเป็นแบบ เหมือนกลับไปเป็นเด็กที่เริ่มเริ่มสร้างตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะแต่แต่ก็เป็นแบบบทบาทใหม่
นะ อืม เออ เออเพราะพอมาอยู่ใน
มันดูแลยาก
part ผู้บริหารอะไรเราเราเครียดหรือเราต้องติ๊กอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมคนอาจจะมองว่าเออเราเป็นดาราเออ
มันก็มันก็กดดันค่ะ เพราะว่ามันอ่ะมันลงทุนเยอะด้วยหนึ่งกับสองก็คือมันทำงานกับคนเยอะ แล้วก็
อืม
อนาคตน้องๆก็อยู่ที่เราเหมือนเราเราก็อยากให้ ทุกคนแบบได้ดีอ่ะ
มันดูแลยากไหมคะที่จะมีคน
จริง ๆ น้องๆทุกคนแบบน่ารักค่ะเพียงแต่ว่าความกดดันมันอยู่ที่เราแหละว่าเราอ่ะจะ
เออ อืม
ทำทำออกมาได้ดีแค่ไหน เราเราก็อยากทำให้ดีที่สุดสำหรับน้องๆทุกคนค่ะ
อันนี้เราทำคนเดียวหรือว่ายังมี partner คนอื่น
มีหุ้นส่วนด้วย เดี๋ยวตอนท้ายเข้ามาลูกๆ <laughs> มีหุ้นส่วนด้วยค่ะ
อ่ะ
เป็นเป็นพุทธชินภัทรก็หลาย ๆ คนอาจจะเคยเห็นเป็นนักแสดงเด็ก
อ๋อพี่โค้ชเคยเห็นแล้วเป็นนักแสดงเด็ก
ใช่ค่ะที่ช่องสามเนี่ยค่ะ
เออ อ่ะ
ตอนนี้ก็มาเป็นหุ้นส่วน partner กันค่ะ
เดี๋ยวเข้าลงเลยเลยเอออ่ะ
เขาก็จะทำส่วน production เราก็จะเป็นแบบ
แบบบริ
เออบริหารคน
บริหารฝ่ายเออ
ศิลปิน
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
แบ่งแบ่งกันคนละ
เอออ่ะเดี๋ยวเชิญน้องๆเข้ามาน้องๆรออยู่แล้วเชิญเลยครับ
อ่ะลูกๆเข้ามาหน่อย ไหว้ไหว้พี่เขาลูกไหว้พี่เขาเออ
ขยขยขยับทางทางไม้ก็ได้เดี๋ยวเราจะบัง
ขอเออ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำตัวทีละคนใครก่อน
อ่าแนะนำตัวเลย อาจากฝั่งนู้นเลย
อ่ะหนูก่อน
อ่ะ สวัสดีค่ะ ปุ้ยฝ้ายพาราติค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ โอปอลกุลวิภาค่ะ
สวัสดีค่ะมุกค่ะไม่ใช่
สวัสดีค่ะ อิงลาลดามณีค่ะ
สวัสดีค่ะ จุฑามาศประกรณ์วรวงศ์ค่ะ น้องพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ มินเบนจนีค่ะ
เออ นี่ค่ะ ก็น้องๆทุกคน อันนี้จะเล่นเป็น Girl Love ค่ะ อันนี้ก็จะ on สิ้นปีหรือต้นต้นปีหน้าอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็น Girl Love เรื่องเฉดค่ะ ก็ฝากด้วยเป็นเป็นโรงเรียนหญิงล้วนอ่ะมุกเป็นครูแล้วก็นี่เป็นนักเรียนทั้งหมดค่ะเออ
นี่คือแกะกล่องหมดทุกคนเลยใหม่กิ๊บ
อ่าบางบางคนเล่นเล่นซีรีส์มาบ้างแล้วค่ะ
ใหม่ทุกคนเลยไหมมุก
แต่ว่าเออโดยรวมก็คือเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่หมายหมายมั่นปั้นมือ แล้วก็แล้วก็ค่อนข้างอยากให้มัน fresh มากๆอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้น้องสักหนึ่งคนเป็นตัวแทนฝากซีรีส์ยูริที่แบบ ขึ้นหน่อยครับ
ใครจะเป็นตัวแทนน้องมิ้นไหมอ่ะ
ได้ ตัวแทนหนึ่งคนอ่ะ
นี่ประธานนักเรียนของ
โอเค
เอฟ อาร์ ที ของเรา
เนี่ยครับ
ฝากซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ได้ฝากซีรีส์เรื่องนี้
ก็ฝากซีรีส์เรื่องเฉดด้วยนะคะ ก็จะเป็นซีรีส์ที่เป็นมิติใหม่ๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรงเรียนหญิงล้วน อยากให้ทุกคนฝากติดตามกัน เข้มข้นแซ่บแน่นอนค่ะ
นี่ ขอบคุณพี่ๆด้วย
โอเค ขอบคุณครับ